สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel mn Ford ค่ะวันนี้นัตตี้มากับ Ranger รุ่น XLS ค่ะราคาขายอยู่ที่ 924,000 บาท และเช่นเคยค่ะ คันนี้นัตตี้จัดแคมเปญโปรโมชั่นให้แต่งฟรีให้รอบคันเลยนะ ใครอยากได้นะคะ ชุดแต่งแบบไหนเลือกได้ในแบบในสไตล์ที่ลูกค้าชอบหรือถูกใจนะคะ เลือกได้เลยนะนัตตี้มีชุดแต่งให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น XLS สีขาวนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ ชุดแต่งที่เห็นทางด้านหน้าเลยจะเป็นชุดแต่ง Victor ที่กระจังหน้ามาเป็นสีดำด้าน พอสีดำด้านเนี่ยตัดกับสีรถนะคะทำให้ตัวรถของเรามันดูดุดันมากยิ่งขึ้นเนาะอารมณ์มันจะแตกต่างจากสีดำเงา ถ้าสีดำเงาตัวรถมันจะดูหรูและดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ กระจังหน้าตกแต่งเป็นม้าสีเงินให้ด้วยนะ และยังมีเป็นไฟ mini light ค่ะ LED สีขาว ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วย ตัวไฟตรงนี้เลือกสีได้นะ จะมีสีส้มออกเหลืองและสีขาวค่ะ สเกิร์ตกันชนหน้าชุดแต่งของ Victor จะเป็นติดประกบเข้าไปกับกันชนเดิมของตัวรถนะคะทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ชายตรงกลางรวมไปถึงชายแข้งทางด้านล่างคันนี้ให้ทำเป็นสีดำด้าน เพื่อให้เข้ากันกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำด้าน และนัตตี้อยากให้เห็นกระจังหน้าใกล้ๆค่ะว่าทางด้านข้างของกระจังหน้าทั้งสองฝั่งเลยนะ เขาจะมีเป็นไฟ LED รูปตัว U และหลายคนที่ดูรีวิวนัตตี้จะเห็นว่าเป็นไฟสีฟ้าคันนี้นะคะทำให้เป็น LED สีขาว ซึ่งก็มีให้เลือก2สี สีฟ้าและสีขาวอะคริลิก Ranger ตัวนูนสีดำด้านทางด้านฝากระโปรงติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วย รุ่น XLS จะมาพร้อมกับไฟ LED สีขาวรวมไปถึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวไฟ C-Cam ค่ะ LED สีขาวมาให้ด้วยเลยนะ ติดตั้งเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านค่ะ คิ้วล้อเป็นชุดแต่งของ Victor ที่เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน คันนี้ช่วงล่างเดิมๆนะคะ ลูกค้าเน้นสมรรถนะการขับขี่นะคะ ของช่วงล่างที่เป็นแบบเดิมๆเลยนะ แต่นัตตี้ก็เปลี่ยนให้ค่ะ เป็นล้อแม็กขอบ 20 ค่ะ หลักๆที่จะมีให้เลือกก็จะเป็นของ A Vampire และ oasis มีลายให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ลายใหม่ๆ อัปเดตออกมาเยอะหล่อทุกลายเลยค่ะรัดเข้ากันกับยางตัวนี้ก็เป็นยางนะคะ ที่วิ่งดีและยอดนิยมเลยนะดีเซนติ275 55 R 20 วิ่งได้ทุกสภาพถนนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยนะไปได้หมดเลย แล้วข้อดีของตัว 275 เนี่ยเวลาวิ่งทางเรียบอะค่ะ เสียงเขาจะไม่ดังเท่าตัวพวกอย่าง MT RT ที่เป็น 33 นะ กระจกมองข้างสีดำด้านมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ และยังมีระบบปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยสำหรับกระจกมองข้าง แต่เขายังไม่พับไฟฟ้านะคะ กาบข้างประตูทางด้านข้างค่ะ เป็นชุดแต่งของ Victor สีดำด้านเท่ากับคันนี้ได้ชุดแต่งของ Victor ครบเซตเลยนะกระจังหน้ากันชนหน้าคิ้วล้อและกาบข้างประตูค่ะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกติดตั้งให้ด้วยคันนี้ลูกค้าให้ติดตั้งเป็นบานหน้า 60 และรอบคัน 80% ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ เบ้ารองมือเปิด รวมไปถึงข้อฝาถังน้ำมันตัวนี้ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนัตตี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมไปให้ด้วยราวหลังคาสีดำด้านทางด้านบนค่ะ ตัวนี้ติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลย roll bar เหล็กของ Outlander ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เรียกว่า New Logo นะคะ ตัวงานมาเป็นท่อแขนยาวแบบนี้เลยใช้งานได้เลยค่ะ เวลาเราขนของก็ผูกรัดของนะคะ ใช้งานกับตัว roll bar เหล็กได้เลย เขาจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็มีให้เลือกอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นรุ่น Hunter อันนั้นจะเป็นท่อคู่สวย มันไม่แพ้กันเลยนะ สติกเกอร์ทางด้านข้างติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วย ลายสติกเกอร์นัตตี้มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นร้อยลายเลยนะ เลือกได้เลยค่ะ คันนี้ไฟท้ายเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ใครอยากได้ไฟท้าย Full LED บอกได้เลยเดี๋ยวนัตตี้เปลี่ยนให้ค่ะ ข้อไฟท้ายสีดำด้านติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วย ข้อฝาปิดกระบะท้าย Ford แบบเว้าโลโก้ค่ะ สีดำด้านนะ ตัวฟอนต์ก็เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน ใครอยากได้เป็นแบบสีนะคะ เอาแบบโดดเด่นเลยบอกนัตตี้นะนัตตี้จัดให้อะคริลิก Ranger ค่ะ ตัวนูนที่ฝาปิดกระบะท้ายติดตั้งเพิ่มเติมให้ กันชนท้ายคันนี้เป็นกันชนท้ายเดิมๆจากตัวรถนะ ใครอยากได้กันชนท้ายเหล็กแบบแกร่งๆนัตตี้ก็ยินดีเปลี่ยนให้นะ จริงๆอะค่ะ ชุดแต่งอะก็จะแต่งตามสไตล์ที่ลูกค้าถูกใจเลยลูกค้าจะเลือกชุดแต่งเองได้ทั้งหมดอย่างเช่นคันนี้นะคะ หรืออยากจะปรับเปลี่ยนตรงส่วนไหน ก็ได้เช่นเดียวกันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ พี่ดูคันนี้นัตตี้พี่อยากได้สีขาว แต่ชุดแต่งจะต้องเป็นแบบนี้ไม่จำเป็นเลยค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ ขอแค่ให้ทักมาคุยกับนัตตี้นะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วย จองรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย 100%แน่นอนเงินจองและเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนะคะ Ford Auto Gallery ทุกบาททุกสตางค์ทุกค่าใช้จ่ายนะคะนัตตี้จะไม่ให้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวนะ ถ้าไปเจอใครให้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวนะคะ ลูกค้าก็สามารถวิเคราะห์ได้เลยนะคะ อันไหนที่แบบให้ความไว้วางใจลูกค้าได้นะคะ อยากให้ลูกค้ามั่นใจนะคะ กับเซลล์ท่านนั้นอย่างเช่นนัตตี้ค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่นะคะ รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นอะไรกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ